นะคะ
เป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อยเชื่อแล้วพี่ทัศน์หนูว่าหนูเหนื่อยแล้ว
เอออีกสักเพลงไหม
เป็นพี่ทัศน์ดีกว่าเดี๋ยวหนูไปศูนย์การแพทย์ต่อ
เอ๊ะนี่ได้สปอนเซอร์จากศูนย์แพทย์ปะเนี่ย
ไม่เขาไม่จ่าย
นะฮะก็อย่างมาประชาสัมพันธ์แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่รู้สึกแบบไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะฮะศูนย์แพทย์ชั้น3มีนะฮะไว้บริการนะครับหรือใครที่มาเต้นแล้วรู้สึกเวียนหัว นะฮะจะเป็นลมหน้ามืดนะฮะด้านหน้าบอกใช้ยาหม่องได้นะครับใครมียาหม่องใช้ยาหม่องนะฮะยาดมใช้ยาดมไม่ไหวแล้วขึ้นศูนย์การแพทย์ชั้น3ได้เลยนะครับผมมีไว้บริการนะฮะอ่ะ
ส่งเวทีต่อให้พี่ทัศน์ดีกว่านะเดี๋ยวไมค์ไปนอนรอข้างล่าง
โอเค ใช้คำว่านอน
จ้า
<laughs> โอเคนะครับคุณไมค์มากครับผมนะฮะอย่างที่บอกไปนะฮะเมื่อกี้ไมค์เขาจัดเพลงเร็วลูกทุ่งมา2เพลงแล้วผมขอเพลงเร็วลูกทุ่งอีกสัก2เพลงแล้วกันนะครับผมเมื่อกี้โอเคคุณยายเริ่มดมยาแล้วนะ <laughs> คุณยายดมยาแล้วนะฮะเยี่ยมครับ ดีแล้วครับพักผ่อนก่อนนะฮะเรามีอีกยาวนะครับคุณยายสู้ๆ <laughs> ทางนี้ขำละขำดังมากเลยอ่ะ เรามาฟังเพลงลูกทุ่งสัก2เพลงนะฮะเร็วๆนะครับผมใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะฮะ ขอเป็นเพลงลิเกสักวันหนึ่งนะฮะ รู้จักไหมครับ เยี่ยมมาก ชะชะ เอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยพูดจาแล้วก็เหมือนลิเก เหล่ใครแล้วเขาก็เซโน น้องนางเห็นเด็ดพี่ไม่โกอภิทังโอเป็นโทโอมันนาน้อยใจ แต่งตัวแล้วก็ดูเฉยเฉยเถยจนแล้วก็ทนไม่ไหว รสนิยมเรามันใช้ไม่ได้โอละนอโอละนายไม่มีใครทิ้งเรา จ้าจ้า มัวแต่เอิงเอิงเอ่ยเรื่องรักก็เลยเสร็จเขาถ้าดีทีแล้วความเร็วพอๆกับเต่ากินแห้วประจำเลยเรา ไข่แดงไข่ดาวแล้วไม่เคยลิ้มเลยอ้าว จะมีบ้างไหมสักคน มาสนใจคนเฉยๆเห็นใจก็ให้รีบมาเลยเอิงเอิงเอ่ยอยากลงเอ่ยสักที หานางเอกลิเกอยู่นะฮะ มีไหมฮะตรงนี้ <laughs> ชาชา ชา ฮู้ ชะชะ เอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยพูดจาแล้วก็เหมือนลิเก เห็นใครแล้วเขาก็เซโน เห็นน้องนางเห็นเด็ดพี่ไม่โกอภิทังอภิโทโอมนาน้อยใจ แต่งตัวแล้วก็ดูเฉยเฉยเอ่ยจนแล้วก็ทนไม่ไหว รสนิยมเรามันใช้ไม่ได้โอละนอโอละนายไม่มีใครติงเรา เอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยอ้าวมัวแต่เอิงเอิงเอยเรื่องรักก็เลยเสร็จเขาถ้าดีทีแล้วความเร็วพอๆกะเต่ากินแห้วประจำเลยเรา ไข่แดงไข่ดาวแล้วมาเคยลิ้มเลย จะมีบ้างไหมสักคน มาสนใจคนเฉยๆเห็นใจก็ให้รีบมาเลยเอิงเอิงเอยอยากลงเอยสักที อ้าว เอิงอ่ะเอิงเอิงเอยอ่ะเอิงเอิงเอยอ่ะเอิงเอิงเอยชา ชา ช่วยหน่อยฮะเอิงเอิงเอิงเอยอ่ะเอิงเอิงเอยอ่ะเอิงเอิงเอย วู้ขอบคุณครับ นะฮะเอิงเอยนะฮะก๊อตจักรพันธ์นะครับผมด้านหลังนะครับถ้า